สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ สิบ ร้านอร่อยในย่านอำเภอเมืองสุระแก้ว ที่จะทำให้คุณต้องน้ำลายสอ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวปลา หรืออาหารเวียดนาม หลากหลาย ก็มีให้เลือกเต็มไปหมด บรรยากาศร้านก็ชิล นั่งสบาย แถมยังมีของหวานให้เลือกอีกเพียบ อย่าพลาดเมนูเด็ดที่ใครมาก็ต้องลอง บอกเลยว่าถ้ามาแล้วไม่แวะ ถือว่ามาไม่ถึง แล้วคุณรู้ไหมว่าร้านไหนได้อันดับหนึ่ง รอติดตามชมกันให้ดีนะครับ
ร้านอันดับสิบในย่านนี้ที่คุณต้องลองคือก๋วยเตี๋ยวปลาเจ๊ติ๋มค่ะ ร้านใหญ่โตมีเมนูอร่อยเพียบ ทั้งก๋วยเตี๋ยวปลาและขนมหวาน ขนมถ้วยมะพร้าวอ่อน คือที่สุดอร่อยทุกคำ จนไม่อยากปรุงเพิ่มเลย เย็นตาโฟต้มยำ และก๋วยเตี๋ยวปลาต้มยำน้ำข้นคือเมนู แนะนำที่ใครมาก็ต้องลองนะคะ บริการรวดเร็วทันใจ นั่งได้ทั้งโซนพัดลมและแอร์ เลือกที่นั่งได้ตามใจชอบ ยังมีของฝากและขนมไทยให้เลือกเพียบ เด็กๆก็ทานได้สบาย มีข้าวขา หมูหมูกรอบ และชากาแฟด้วยนะคะ ถ้ามาสระแก้วแล้ว ไม่แวะถือว่ามาไม่ถึงจริงๆค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเก้าในย่านนี้ คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวโจรภาคสอง ที่ต้องบอกเลยว่า รสชาติดีงามมาก ก๋วยเตี๋ยวเหนียวนุ่ม อร่อยจนไม่ต้องบรรยายให้มาก ความสะอาดก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจ บริการที่นี่ดีมาก เจ้าของร้านน่ารัก และมีอัธยาศัยดีสุดๆ เหมือนมีเพื่อนคุยอยู่ข้างๆ ระหว่างที่รออาหาร แถมยังเป็นทางผ่านระหว่างบ้าน กับที่ทำงานของใครหลายคน ใครที่ยังไม่เคยลอง ต้องรีบแวะไปชิม เมื่อได้ลองแล้ว คุณจะเข้าใจว่าทำไมร้านนี้ถึงโดนใจคนในย่านนี้แบบสุดๆ ถ้าคุณคิดว่าก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก็ต้องลองที่นี่แล้วจะรู้ว่ามันเหนือคำบรรยาย
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับแปดที่เราจะพาไปวันนี้ คือร้านยายเต็ม อาหารเวียดนาม ร้านนี้มีบรรยากาศ ย้อนยุคที่ตกแต่งอย่างน่าสนใจ มีของสะสมเก่าๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินทางกลับไปในอดีต เมื่อคุณนั่งลงรับประทานอาหาร อาหารเวียดนามที่นี่อร่อยมาก รสชาติแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนที่ไหน มีเมนูหลากหลายให้เลือกไม่ต้องห่วงว่าจานเล็ก เพราะขอบอกว่าให้เยอะมาก นอกจากนี้ยังมีดนตรีสดในยามค่ำคืน สร้างบรรยากาศให้ชิลๆ เหมาะสำหรับการนัดพบเพื่อน หรือพาครอบครัว มาสัมผัสความอร่อยที่นี่รับรองว่าคุณจะต้องติดใจ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเจ็ดในย่านนี้ที่คุณไม่ควรพลาดคือ ครัวมโนรา แกงใต้ สาขาสอง ซึ่งเสิร์ฟอาหารใต้รสชาติอร่อยมาก บรรยากาศของร้านเรียบร้อย เงียบสงบ เหมาะกับการนั่งชิล เต็มที่ เจ้าของร้านใจดี น่ารัก พูดคุยง่าย ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน อาหารที่นี่สะอาด และถูกใจคนรักรสจัดจ้านแน่นอน เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า บนโต๊ะที่โล่งสบาย เตรียมพบกับความอร่อยที่ทำให้คุณต้องกลับมาอีกครั้ง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ หก The Romantic มีบรรยากาศที่ดีเยี่ยม และอาหารอร่อยทุกจาน ขับรถผ่านไปมา หรือค้นหาใน Google ก็เจอร้านนี้ที่ซ่อนตัวอยู่ในย่านนี้ ที่นี่มีเมนูขนมและกาแฟที่รสชาติลงตัว แถมยังมีที่จอดรถสะดวกสบาย ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องวนหาที่จอดนาน พื้นที่กว้างขวาง เหมาะแก่การนั่งชิลกับเพื่อนหรือคนรัก และยังมีน้ำปลาแท้ให้ลองซื้อกลับบ้าน รับรองว่าคุณจะต้องหลงรัก
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับห้าในย่านนี้คือก๋วยเตี๋ยวดูดีสระแก้วที่น่าลองมาก ข้าวขา หมูที่นี่อร่อยจนต้องบอกต่อ หมูเนื้อนุ่ม ผักนิ่มละมุนรสชาติ ถูกปากแบบสุดๆ ก๋วยเตี๋ยว หน้าตาสวยงามปรุงรสได้อย่างลงตัวทุกคำคือความสุข อย่าลืมลองเกี๊ยวปลา กระดูกอ่อนที่เผ็ดกลาง อร่อยทุกชิ้น และยังมีของหวานอย่างไอติมมหาชัย และเฉาก๊วยชากังราวให้เลือกสรร ร้านนี้สะอาด มีที่จอดรถเพียบแค่รออาหารประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที บอกได้เลยว่า อร่อยทุกอย่างที่นี่ เจ้าของร้านน่ารักเสียงดังนิดหน่อย เพราะอยู่ใกล้สี่แยก แต่ไม่ทำให้ความอร่อยลดลงเลย มาเติมความฟินกันที่ก๋วยเตี๋ยวดูดีสระแก้วกันเถอะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสี่ในย่านนี้ ต้องยกให้ร้านอาหารครัวการ์ตูนที่ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาด และรสชาติอาหารที่อร่อยมาก บรรยากาศในร้านดีเยี่ยม มีที่นั่งทั้งในและนอกสบายๆ นั่งชิลได้ทุกเวลา เมนูเด่นที่ไม่ควรพลาดคือ ผัดไทย หมูมะนาว และกระเพราหมูรสชาติ ถูกใจทุกคำ ยิ่งถ้าได้ทานร้อนๆ ยิ่งอร่อยสุดๆ แถมพ่อค้าก็ไม่ได้ยิ้มแย้มมากนัก แต่ความอร่อยของอาหารจะทำให้คุณลืมไปเลย ร้านนี้มีที่จอดรถสะดวกสบาย เหมาะกับคนที่ไม่อยากเสียเวลาหาที่จอด อาหารที่นี่ให้เยอะ และเต็มไปด้วยคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือหมึก ก็เน้นๆไม่ห่วงเครื่องเลย จริงๆ เชิญชวนให้ทุกคนมาแวะชิมกันนะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ สาม ในย่านนี้ต้องยกให้แซ่บทูเดย์สระแก้วเลยค่ะ อาหารอีสานที่นี่รสแซ่บถูกปากสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำน้ำปลาร้าที่นัว หรืออย่างพวงนมที่หอมกรุ่น อร่อยทุกจานจริงๆ บรรยากาศก็เย็นสบาย พนักงานบริการดีโต๊ะนั่งมีเพียงพอ ห้องน้ำสะอาดให้คุณสบายใจในการใช้บริการ ที่จอดรถก็มีให้เพียงพอ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ อย่าลืมสั่งเมนูเด็ดอย่างตำปูปลาร้า ต้มยำรวมมิตร และน้ำตกหมู บอกเลยว่า รสชาติจัดจ้านเปรี้ยวแซ่บโดนใจสุดๆ ปิดท้ายด้วยน้ำปั่น double choc chip ปั่นที่ช่วยลดความเผ็ดได้ดี ไม่มาไม่ได้แล้ว
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสองในย่านนี้ที่ทุกคนต้องแวะคือ ร้านอาหาร น้องมิ้น อาหารรสชาติ อร่อยไม่แพ้ใคร จานใหญ่เต็มอิ่มให้มากกว่าที่คิด เหมาะกับคนรักการกินที่ต้องการความคุ้มค่า เมนูแนะนำคือ ลาบปลาตะเพียน และต้มยำปลาน้ำข้นรสชาติจัดจ้าน จนต้องกลับมาซ้ำการันตีความอร่อยทุกครั้งที่ไป ไม่เชื่อลองไปสัมผัสบรรยากาศสบายๆที่ไม่มีแอร์ แต่รับรองว่าความอร่อยจะทำให้คุณลืมร้อน อาหารป่าของร้านนี้เด็ดมาก โดยเฉพาะแกงป่าหอมพริกแกง และเนื้อกวางนุ่ม ลองมาทานเกล็ดทอดคู่กับเมนูต่างๆ รับรองว่าคุณจะติดใจ ร้านน้องมิ้น คือที่ที่ไม่ควรพลาดในย่านนี้
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งแอมซันอาหารเวียดนามที่จะทำให้คุณหลงใหลในรสชาติ อาหารเวียดนามสูตรทางใต้ บรรยากาศ เย็นสบายในห้องแอร์ หรือถ้าอยากชิลๆด้านนอกก็ดีไปอีกแบบ เสิร์ฟไวอาหารจัดจานสวยงามผักสดใหม่ นอกจากนี้ยังมีส้มตำปูปลาร้าที่อร่อยมาก ที่จะทำให้คุณติดใจ นอกจากนี้ห้องน้ำก็สะอาดมาก ทำให้คุณมั่นใจได้เลย พนักงานบริการดี ช่วยให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ที่จอดรถก็สะดวกสบายรับรองว่ามาที่นี่แล้วจะไม่ผิดหวัง ถ้าคุณเป็นแฟนอาหารเวียดนามต้องมาลองที่นี่เลย
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร